ดูค่ะทุกท่าน วันนี้ฟ้าลมแรงมากเลยค่ะ ดู ใบไม้เต็มสระแล้วค่ะตอนนี้ อืม พายุค่ะพายุ ใบไม้ ยังไม่ทันได้ไปทำความสะอาดสระ ใบไม้มาเต็มเลยค่ะ อืม ลมอย่างแรง บอกแล้วว่าที่นี่ร้อนเมื่อไหร่ลมตก ลมมาเมื่อไหร่ ทุกวันตกทุกวัน แต่วันนี้ไม่ฝนธรรมดานะคะ ลมด้วย ต้นไม้จะหักไหมเนี่ย จะไม่เท่าไหร่แต่ลมเนี่ยดิ เก็บโต๊ะแทบไม่ทัน ลุงเพิ่งเก็บใบไม้ไปมันมาให้ลุงกวาดอีกแล้ว <laughs> เออ ดีนะลูกค้าออกแล้ว ไม่งั้นตายเลยเนี่ย อยู่ยากมากเลยเนี่ย ฝนลมมาแบบเนี้ย เออ ใช่ดิ ต้นไม้จะหักไหมเนี่ย ต้นไม้ใหญ่อะน่ะ เออ นั่นน่ะสิ อืม กำลังไปขึ้นบ้าน ไปดูนะสระ
ไปยังก้อนเมฆใหญ่
ฮะ
ก้อนเมฆใหญ่ไปยังก้อนดำๆตรงนั้นน่ะ
ตรง ก้อนใหญ่ๆนั่นเหรอยังนั่นไง
ก้อนก้อนเมฆอ่ะ
เอาก้อนเมฆเหรอ
เออ
ยัง
ยังไม่กลางเหรอ
ยังเลยลุงยังยัง